ยังไงดีนะครับผมจะลุยไปไหมเนี่ยนะครับตั้งใจไว้จะเป็นไปบุรีรัมย์นะครับ จริงๆก็ดูเรื่องว่าที่ว่ามีพิตตี้นะพิตตี้สนามรถอะไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ <laughs> แต่ไปไม่มีก็ไม่ซีเรียสครับก็เหมือนไปเที่ยวนะใจอยากเที่ยวด้วยนะครับ แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้นะอาจจะต้องย้อนกลับนะครับ น่าเสียดายนะครับ ถ้าย้อนกลับผมคิดแผนที่จะไปอยุธยานะครับอยุธยา โอ้ เดี๋ยวลองคานไปอย่างนี้ก่อนครับว่าฝนจะตกขนาดไหนนะครับ โอ้เสียดายครับอยากพาเพื่อนๆไปด้วยนะ ไปดูบรรยากาศที่บุรีรัมย์นะผมก็ตั้งใจไว้หลายรอบแล้วนะครับจะไปดูสนามช้างเนี่ย โอ้เสียดายมาก แต่ลองคานไปเรื่อยๆนะครับว่าถ้าไม่โดน ฝนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไปนะครับ อ่ะ ช่วยกันลุ้นครับ ช่วยให้ฟ้าเปิดทีนะครับ เพราะว่าถ้าลุยไปเนี่ยผมแบกพวกกล้องพวกอะไรมาด้วยไง เอาเป้นะครับ สะพายกล้องมาด้วยโอ้โหนะครับตกหนักแล้วเริ่มจะ เม็ดใหญ่แล้วหนาเม็ดแล้วนะครับ แม่ ลองดูครับเดี๋ยว คานไปอีกหน่อยนะครับ ก็ข้างหน้าก็คือฝนนะครับเราก็วิ่งไปหาฝนน่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อันนี้คือช่วงเดือน กุมภานะเพื่อนๆโอ้ย ฝนตกแล้วอ่ะกุมภานะครับ ก่อนหน้านี้สัก 3-4 วันก็มีหลงฝนหลงมาแล้วนะฝนตกอย่างเงี้ย ทั้งที่มันเป็นช่วงมกรากุมภาเนี่ย มันปกติมันไม่ค่อยจะมีนะฝน อ่ะครับเดี๋ยวว่ากันจะไปไม่ไปนะครับ